สวัสดีครับท่านพี่น้อง ชาววันพฤหัสทุกคนทุกท่านครับ จากนี้ไป ก็จะเป็นการ พยากรณ์เกณฑ์ชะตาชีวิตของพี่น้องชาววันพฤหัส ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันละครับ การทำนายก็จะทำนายด้วย ตำราตัวเลขเลขเจ็ดตัว ตัวเลขนี้ก็เป็นตัวแทนของดวงดาว เราจะดูกันละว่าดวงดาว จะบอกอะไรอย่างไรบ้างในปีนี้โดยการตั้งเทียบประจำปี สองห้าหกหก นะครับ จะขอเริ่มต้นกันเลยทีเดียวละครับ เริ่มกันที่การบอกหรือบ่งชี้ของดวงดาวกล่าวไว้ว่า เป็นปีที่ดีของคนที่เกิดวัน พฤหัสบดี เรียกว่าฟ้าเปิด และเป็นช่วงที่ฟ้าส่งโอกาสทองมาให้แล้ว ก็แปลว่าในปีนี้เป็นช่วงที่ ดวงของพี่น้อง ชาววันพฤหัสอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ ฉะนั้นจึงทำให้ ท่านคิดหรือหวังสิ่งใดก็ตามมีโครงการ ใดๆหรือมีเป้าประสงค์ ในเรื่องไหนก็ตาม จะทำให้สิ่งเหล่านั้น สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีครับเป็นอย่างนั้น แต่ว่า พี่น้องชาววันพฤหัสนี้อาจจะมีความวิตกกังวลหรืออาจจะเจออุปสรรค อยู่บ้าง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็จะผ่านพ้นไปได้ที่จะผ่านพ้นไปได้เนี่ยเพราะว่าพี่น้องชาววันพฤหัสส่วนใหญ่เนี่ย ตามดวงแล้วจะมีสติปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคม รู้ว่าอะไรควรไม่ควร ดีไม่ดีถูกไม่ถูกเหมาะไม่เหมาะ จะได้จะเสียอย่างไรนี่ โดยมากนี่จะวิเคราะห์วิจัยได้ลึกซึ้งนะครับ ก็จึงจะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นไปได้ นอกจากท่านจะแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้แล้วเนี่ยนะ ก็มักจะมี คนมาช่วยเหลือ คือจะเจอผู้ที่มา อุปถัมภ์ ช่วยเหลือเจือจานในเรื่องต่างๆทำให้ปัญหาต่างๆเหล่านั้น ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับดวงคนอุปถัมภ์ครับ เป็นอย่างนั้น ในเรื่องต่อไปท่านบอกจะมี แนวโน้ม เกี่ยวกับเรื่องการงานที่ดีขึ้น คือว่า จะมีหน้าที่ตำแหน่งการงานที่สูงส่งขึ้น ถ้าเป็นข้าราชการ มียศสูงขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นภาคเอกชนก็เหมือนกัน จะมี หน้าที่ตำแหน่งการงานที่สูงขึ้น หรือว่าท่านที่ทำธุรกิจต่างๆการค้าการขายเนี่ย ไม่ว่าจะธุรกิจใดค้าขายใดก็ตามเถอะ ก็จะส่งผลให้ดีกว่าปีที่แล้ว ส่งผลให้ดีกว่า ปีก่อนนู้นซะอีกอ่าดีครับในปีสองห้าหกหกนี้ เกี่ยวกับเรื่อง การงานเนี่ยนอกจาก ท่านจะประสบผลดีแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการ โยกย้ายนะครับโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องการงาน คือว่าถ้าเป็นข้าราชการนี่ก็อาจจะมีการ ได้โยกย้ายไปอยู่ในถิ่นที่ไกลออกไปหัวเมืองไกลออกไป หรือไปอยู่ จังหวัดที่ไกลออกไปต่างภาคต่างอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีการโยกย้าย และการโยกย้ายเนี่ยจะมีผลดีสืบเนื่องจากการโยกย้าย ยิ่งยิ่งขึ้นอีกนะครับเปลี่ยนแปลงในการโยกย้ายแบบนี้นี่จะทำให้ หน้าที่ตำแหน่งการงานยิ่งดีขึ้น และสำหรับคนที่ทำงานอยู่เกี่ยวกับ ภาคเอกชน จะเป็นองค์กรต่างๆห้างร้านบริษัทต่างๆก็ดีเถอะ ก็อาจจะมีการ เปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นการเงินการทองดีขึ้นคือ พูดง่ายๆว่าย้ายงานนี่จะดีกว่าที่เก่านะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนั้น อันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าครั้งใหญ่เหมือนกันคือว่า ท่านอาจจะไปพบเส้นทางในการทำมาหากินแบบใหม่ แล้วศึกษาดูแล้วว่า มันมีผลดีเยอะเหลือเกิน มันเป็นโอกาสที่จะโกยเงินโกยทองได้ ท่านอาจจะเปลี่ยน อาชีพไปเลยไปทำธุรกิจอย่างอื่นหรือไปทำงานอย่างอื่น ซึ่ง จะ เพิ่มพูนรายได้ได้ดีมากนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้ การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่ง ตามดวงดาวที่บ่งชี้ขึ้นมาเนี่ยก็ บอกไว้เกี่ยวกับเรื่องการ ย้ายบ้านครับ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัย ถ้าท่านได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยไปนี่ ก็จะไปอยู่ในสภาพที่สภาพแวดล้อมดีสังคมดี อากาศดีอะไรก็จะดีๆขึ้นนะครับแต่ต้องมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยตามเกณฑ์ชะตานี่ กล่าวไว้เช่นนั้น คราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของ บุตรหลาน ลูกหลานคนใกล้ชิด ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในปีสองห้าหกหกนี้ เขาบอกว่าลูกหลานจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับท่านนะ คือ สร้างความภาคภูมิใจนี่ก็หมายถึงว่า เขาอาจจะสอบชิงทุน ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกเมืองนาได้ไปเรียนต่อสูงสูง หรือว่า เขา เรียนจบแล้วอาจจะมีการงานที่ดีที่มั่นคง หรืออาจจะเห็นความเจริญก้าวหน้าต่างๆในชีวิตของเขา ก้าวหน้า ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งเป็นผลทำให้ท่าน พึงพอใจในบุตรหลานอ่าบริวาร ให้คุณอ่า เขาก็อาจจะมาตอบสนองท่านบ้างตามสมควรนะครับ ต่อไปนะฮะเขาบอกว่า จะมีดวงเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ก็คือที่ดินบ้านช่องหรืออาจจะเป็นคอนโดก็ได้ ในปีนี้ มีดวงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ท่านอาจจะซื้อหรือขายที่ดินอาจจะซื้อมาเพื่อทำการเกษตรหรือซื้อมาปลูกบ้านก็แล้วแต่ อาจจะซื้อบ้านหลังใหม่ ซื้อคอนโดให้คนเช่าก็แล้วแต่จะเช่าหรืออยู่เองเนี่ย รถคัน เดิมมันอาจจะเก่าแล้วจะเปลี่ยนใหม่ซื้อใหม่ เอาคันเก่าไปเทิร์นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า เข้าไปเกี่ยวข้องในประเด็นนี้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับดวงท่านเนี่ย ทีนี้เขาบอกว่า ในปีนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย จะเป็น หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อย สาวน้อยสาวใหญ่เนี่ยถ้ายังโสดอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่ที่พึงใจครับ จะได้พบคู่ที่ ถูกเนื้อต้องใจกันละนะ แล้วสำหรับคนที่รักกันชอบกันเนี่ยแล้วก็อาจจะรอคอยกันมา เป็นเวลานานพอสมควรแล้วปีนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีกันสักที ได้มีพิธีวิวาห์กันเกิดขึ้นนะครับดีมากครับเกี่ยวกับเรื่อง คู่ครองการแต่งงาน สรุปแล้ว ดวงท่านขาขึ้นนะครับ คราวนี้ ก็มีการ เสริมดวง การ ทำเคล็ดเสริมดวงแต่การทำเคล็ดเสริมดวงนี่ตามตำราบอกว่า ให้ท่านปฏิบัติธรรมครับ คือว่า ในปัจจุบันนี้ก็มีสถานที่มากมายที่เป็นวัดวาอารามหรือสำนักสงฆ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาฝึกอบรมสอน การปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิเนี่ย ถ้าท่านมีโอกาสนะ เข้าไปฝึกอบรมเขาตามคอร์สที่เขากำหนดขึ้นอาจจะเจ็ดวันสิบห้าวันหรืออย่างไรก็แล้วแต่นี่จะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวง หรือว่าถ้าไม่สะดวก ท่านอาจจะปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้ ฝึกเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมาธิหรือท่านชอบนั่งสมาธิแบบไหนก็ มีโอกาสว่างก็นั่งสมาธิบ่อยๆหรือว่าสวดมนต์บ่อยๆหรือว่า วันโกนวันพระนี่ก็อาจจะแบบ ถือศีลห้าให้เคร่งครัดให้บริสุทธิ์ ถ้าคุ้นชินแล้วก็อาจจะเพิ่มพูนให้มากยิ่งขึ้นเขาบอกมันจะเป็นการเสริมดวงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ พี่น้องชาววันพฤหัสโดยภาพ รวมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิชาสถิตินะครับ คือไม่ใช่ว่าจะดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ดูนี่แหละอาจจะถูกบ้าง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องของสถิติก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ อย่างไรก็ ขอฝากท่านด้วยนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งล่วงหน้า ในวันนี้ก็ต้องขอลาท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้าในชีวิตไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ